ร้านเนี้ยคลาสสิกจัดๆเลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือรสเข้มข้นเตี๋ยวต้มยำสไตล์โบราณที่แท้ true เครื่องหมูเครื่องเนื้อเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นอร่อยเกินคาดไปมากครับตำนาน 90 ปีก๋วยเตี๋ยวเรือแม่พะเยามาเปิดให้บริการแล้วที่สี่แยกสะพานควายตึกเดอะไลท์ชั้น 4 ใกล้ BTS สะพานควายบอกเลยครับร้านนี้ระดับจอมยุทธสูตรดั้งเดิมจากอยุธยานะถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นและนี่คือเจ๊ติ๋มเจ้าของสูตรคนปัจจุบัน
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดชิมก่อนค่อยปรุงนะจ๊ะ
ทีเด็ดของร้านนี้นะครับผมยกให้ในเรื่องของน้ำซุปน้ำเตี๋ยวเรือมีความหอมเข้มข้นกำลังดีเป็นเผ็ดที่อร่อยเลยนะแนะนำให้สั่งกินคู่กับเนื้อเปื่อยและเอ็นตุ๋นกินคำแรกบอกเลยครับมีสะดุ้งนิดหน่อยเพราะอร่อยเกินกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรเนื้อตุ๋นนะครับจะมีความนุ่มเปื่อยหวานเนื้อออกน้ำต้มยำจะเป็นสไตล์แบบโบราณเลยนะจะออกหวานนำแต่ครบรสนะมีผสมกุ้งแห้งอยู่ในนั้นด้วยราคาก็กินง่ายสบายๆหน้าร้านเริ่มต้นที่50 บาทนะเนื้อเปื่อยจะเริ่มต้นที่70 บาทราคาดีจัดผมบอกเลยครับใครไม่สะดวกมาหน้าร้านแบบนี้สามารถสั่งผ่าน Delivery ได้นะมีทั้ง Grab Line Man Shopee สรุปแบบง่ายๆครับร้านนี้เด็ดแล้วก็มันเป็นต้นตำรับจากอยุธยาจริงๆอ่ะคืออร่อยด้วยเว้ย ง่ายๆแค่นั้นเลยอร่อยครับมาลองเถอะครับไม่ผิดหวังราคาดีด้วยอย่าลืมมาเช็คกินกันนะครับ